สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับแม่มะลิครัวบ้านๆ ทำอาหารสไตล์ง่ายๆกับแม่มะลินะครับสำหรับคนอยู่บ้านเช่าอยู่ตึกอยู่หอนะครับ วันนี้แม่จะเสนอเมนู แกงเผ็ดเครื่องในนะครับ เครื่องในงัว เครื่องใน เครื่องในอย่างดีครับ แม่จะล้างก่อน เนาะ แม่จะล้าง ด้วยน้ำส้ม น้ำมะนาวไม่ใช่น้ำส้มครับน้ำมะนาว ต้องใส่เกลือปะ ไม่ใส่ล้างแต่น้ำมะนาวนะครับ เครื่องในก็มี นี่อะไรอ้วน มีม้าม
มีม้าม มี
ตับ
ตับแล้วก็ผ้าขี้ริ้ว
แล้วก็ผ้าขี้ริ้วนะครับสามอย่างนะครับแม่ซื้อมาเมื่อเช้า เนี่ย ซื้อมาแล้วแม่ก็ ไว้ทำตอนเย็นแม่ก็แช่ตู้ไว้ แม่ก็มาล้าง เรียบร้อยแล้ว
อืม
ล้างน้ำเปล่าอีกปะ
ล้างอยู่ อืม
อ๋อน้ำเปล่าล้าง เดี๋ยวมันจะ จะเปรี้ยวนะ
อืม
แต่มันก็ไม่เปรี้ยวแล้ว เพราะมันล้าง นั่นเฉยๆนี่เราก็เอาไว้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ พักไว้ก่อน แม่ก็มาหั่นนะครับ หั่น ม้าม หรือม้ามบ้านเฮานะครับ แกงเผ็ด ต้องรสชาติจี๊ดจ๊าดครับ เพื่อ ดับกลิ่น คาวของ ของเครื่องในเนาะ ม้ามนี่เขาทำหม่ำได้ไหม
ได้ที่เอามานั่นไง
นะ อ๋อ
ที่อ้วนเอามา ย่างใช่ปะ
อืม
เอามาย่าง
นี่ม้าม แม่ก็หั่นเป็นชิ้น เป็นลูกเต๋าเลยครับชิ้นใหญ่ๆเลย ทำง่ายๆนะครับ สไตล์แม่มะลิสำหรับคนอยู่ตึกอยู่หออยู่บ้านเช่า ไม่มีอุปกรณ์อาจจะไม่ครบ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนบ้านเรานะครับ ก็ทำง่ายๆสไตล์เราครับ คนอีสานบ้านเรา นี่ตับ
พอ
อืม พอละก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอืม ก็เอาไปใกล้ๆปลาและมีดคมมะ คมปะ ระวังมันบาดมือนะ ชาวรับมีดครับ อย่างคมครับ รับมีดให้เมียไว้แทงตัวเองนะครับ พูดเล่นนะครับ โอเคครับ แม่ก็หั่นเสร็จแล้ว
อ้าวคุณก็ใส่หมดเลย
อืม ใส่หมดก็ได้ ไม่นะ อืม
มันไม่ค่อยสด
อืม เดี๋ยวมาดูแม่ตำเครื่องนะครับ แม่ให้แม่หั่นไปก่อน สำหรับเครื่องที่เราจะมาตำเครื่องแกงก็มี อันนี้ก็คือข่า
ค่ะ ไทยดำใช่ปะค่ะ
ข่าพริกไทยดำ แล้วก็
ก็ขมิ้นผง
ขมิ้นผง
พริก
พริก
พริกจีพริกพริกจีนะกระเทียมหอม
พริก ก็หอมกระเทียมนะครับ แม่เอาไปเผาไฟนิดนึง นี่แม่ก็หั่นเพื่อหั่นเพื่ออะไรรู้เปล่าครับ จะได้ตำง่าย มีข่าตะไคร้นะครับ เครื่องแกง เดี๋ยวแม่ก็ไปโขลก ดูแม่โขลกนะครับ หั่นเพื่อมันจะตำง่ายนะครับ เครื่องแกงก็มีแค่นี้แหละครับ นี่มีกะปิด้วยลืมไปนิดนึง
กระเทียมด้วยนะป้า
อืมกระเทียมกระเทียมก็เผามานี่ เผามา ไม่ได้เผาหรอกครับเอาลนไฟ ให้มันหอมไม่เฉย พริก ถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่อีกนะครับอันนี้เป็นแค่ sample สำหรับ soft ๆไม่ค่อยเผ็ดมาก แต่แกงเผ็ดมันต้องเผ็ดนะ นี่ครับแม่ก็ เอาพริกลงไป ก็ใส่พริก
ไป
พริกไทยดำ ซองหนึ่ง ครึ่งซอง นี่ แม่ก็ใส่เกลือ เพื่อจะให้มันตำง่ายนะครับ แล้วเวลาเราจะปรุงเราก็ กะว่าเราใส่เกลือมากน้อยแค่ไหน แม่ก็โขลก ข่าตะไคร้ที่แม่หั่นเมื่อกี้นะครับ โขลกลงไปก่อน ให้มันชัดๆ เดี๋ยวเพิ่งใส่หอมนะครับเดี๋ยว มันมีน้ำเดี๋ยวมันจะแตกใส่ตา มันตำยาก เดี๋ยวแม่จะโขลกไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาว อ่า เดี๋ยวแม่ก็ ใส่กระเทียมหอม เผาไฟพอลวกๆนะครับ เผาเยอะ ให้มันออกกลิ่นหอมๆ แม่ใส่ขมิ้นลงไปด้วย ใส่กะปิด้วยปะ
โอเค
อืม ขมิ้นผงนะครับหาซื้อตาม ท้องตลาดทั่วไปได้ ใส่กะปิ อืม ประมาณ ช้อนหนึ่ง เพราะ นี่วัตถุดิบเราเยอะเราก็ต้องใส่ เยอะ โขลกให้เข้ากันครับเดี๋ยวเรามาดูแม่จะผสมยังไงแกงเผ็ดแม่ นี่แม่ก็ตำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแม่จะ ไปผัดนะครับ เดี๋ยวแม่จะผัดนะครับ ผัด เครื่องแกงก่อน อาจจะซีดซาดหน่อยนะครับ เผ็ดร้อนนะครับเมนูนี้ แล้วก็หอม ใส่เครื่องในลงไปครับ เคล้า
ให้มันเข้าเครื่อง
คลุกเคล้าให้เข้าเครื่องนะครับ สีอย่างสวยเลยครับเผ็ดร้อนแน่
เติมน้ำซุป
แม่ก็ใส่น้ำ น้ำต้มธรรมดาใช่ไหมอ้วน น้ำธรรมดาเนี่ยครับ จะเป็นน้ำอุ่นนิดนึง ใส่ไปพอ
ให้มันท่วมนี่แหละ
พอให้ท่วมนะครับ ใส่เยอะ โอเค
พอแล้วค่อยมาปรุง
เดี๋ยวแม่ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักแล้วก็ปรุงรสนะครับ ปรุงรสอีก นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับแป๊บหนึ่งประมาณ ห้านาทีนะครับ หลังจาก ห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ นี่นะครับ
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดนะครับ สีสัน
กับข้าวร้อนๆนะ
แกงเผ็ดนะครับออกจากรสชาติเผ็ดเผ็ดร้อน เดี๋ยวเราก็ใส่ผัก ผักก็มีต้นหอม
ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย
ผักชีไปเรื่อยแล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใส่ลงไปเลยครับ มันต้องมีน้ำนะครับแกงเผ็ด
น้ำก็มีเพิ่ม
อืม เพื่อเราจะได้ เติมรสน้ำ เราลองชิมดูหน่อยว่ามันขาดอะไร จะได้ปรุงรสให้ถูก
เผ็ดมาก
เผ็ด
จัดจ้าน
เผ็ดจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด จี๊ดซาด แม่ใส่น้ำปลาลงไป
เมื่อกี้อ้วนใส่เกลือนิดเดียวซะ
อืม
เป็นฝีมือ เป็นชูรส
แล้วก็ใส่ชูรส นิดหน่อยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ครับทำง่ายๆ
ปิดไฟเลย
ปิดไฟเลยครับ ชิมดูอีกรอบหนึ่ง เป็นไง
โอเคครับ
สุดยอด ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากครับเนี่ย เจอม้ามเข้าไปก็โอ้โหสวรรค์ แกงเผ็ดร้อนนะครับ
เสร็จแล้ว เอ๊ะ
นี่ครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแม่จะกินให้ดู ว่ามันเป็นยังไงหน้าตามัน นี่ครับ
มาก
สุดยอด อาจจะนานนิดนึงนะครับ เมนูนี้ คำโตๆครับ อือหือ เป็นไง
อืม
เผ็ดร้อน
อืม
อากาศร้อนๆต้องกินเผ็ดๆ
หอมพริกไทยด้วย
<laughs> อืมหอมพริกไทย ใส่พริกไทยลงไปนะครับ พริกไทยเม็ด
อืม อร่อย
อร่อยครับ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้าน ลองไปทำกินดูนะครับ อาหารง่ายๆสไตล์คนอยู่ตึกอยู่บ้านเช่านะครับ อยู่หอ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ ฝากกด subscribe ให้แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อร่อยสุดยอด